สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อกินกาแฟยามเช้าครับ บรรยากาศบ้านทุ่ง คอกบ เสียงนกเสียงไก่ นกเขา เขา สดชื่นอยู่ครับ แต่ว่าอยู่บ้านเฮามัน คนขยันจั่งอยู่รอด คนบ่ขยันก็บ่มีกินครับ ต้องไปดิ้นรนหาในเมืองหลวง เอา เอา มาปลูกต้นบาบับครับ บาบับเต็มเต็มเลยครับวันนี้ เล่นเหงื่อแต่เช้าเลย อยู่ ดินเป็นดินอย่างนี้ครับนี่ ศิลาแลง ศิลาแลงจะลำบากนะครับ ต้องเจอไอ้นี่อย่างเดียว ขุดไม่เข้า มันเลยปลูกอะไรไม่ค่อยงามครับ สวน ท้ายสวนครับ จัดการได้หมดแล้ว ล้อมรั้ว ล้อมรั้วให้หมดแล้วครับ นี่ของญาติกัน ข้างหลัง ก็กำลังลงต้นไม้ อยู่นี่ต้นโคน ต้นมะขามเทศ ขุดหลุมรอพ่อให้พ่อปลูก ขอบคุณครับ ถ้าไม่มีนี่จบ จบจริงๆ เจอหินทั้งนั้นเลย ลำบากต้องขุดนี่แหละ ดินแข็ง ดิน ทั้งแข็งทั้งลูก ทั้งเหนียวทั้งลูกรัง เขาเรียกดินอะไรไม่รู้ จะปลูกบาบับขึ้นเปล่าไม่รู้ คนอุตส่าห์ คนรักป่าอุตส่าห์ให้มา เดี๋ยวคอยติดตามอีกทีครับ ปีหน้าก็น่าจะรู้ผลละ ว่าติดไม่ติด แต่นี่ลำบากนะครับ มันจะเข้าหน้าสู่หน้าแล้งแล้ว หน้าฝนแล้วก็แรงแล้ว ขอบคุณครับที่รับชม มาปลูกบาบับกันพี่น้องเอ้ย ดินบ้านฉัน แต่หินศิลาแลง อุ้ย แข็งขนาด เสร็จหนึ่งหลุมพี่น้องเอ้ย โดนแต่เช้าเลย จังโบ๊ะ เป็นหลุมเลย
เสียงเหมือนน้ำมันหรอบ่
ฮะ
คือว่าไปตัดหญ้าซอยลุงแหวงจักหน่อยเนี่ย
อ๋อ ขี้เตอร์ใหญ่ ไปทางไหนกับพ่อตะขี้เตอร์นั่นน่ะ ถ่ายตอนวิดีโอนั่นน่ะ ไปอีกแล้ว หนักหน่อย
เอ๊ะ
แจ็คตอกมัดเข่า
อืม
อันนั้นซุปอันซุปแจกแล้วเหรอวะ อันนี้เสียตอกยังไง
อันนี้ว่าสิเฮ็ดมัดเขา
ตอกมัดเข่าติ
มัดถุงเขา อันซุ่มนั้นแม่น ตอกก้องเขา อันนั้นตอกมวย
หนาๆพุ่นหลายๆมันจะดึงไปง่าย มันสิ ฟาดไปข้างหน้าอีกแล้วมึงส่ง
มาตากเอาแล้ว
แล้ว
พี่น้องเอ้ยแดดจะเป็นร้อนแล้วตากเขามาตากเขาซอยเขาเลยจ้า เอาปุ๋ยอันนั้นเนี่ยซาเขาอยู่ใส่
ใส่มันมีสองอัน ต้องเอาสามสิบบาท ไปจิ้งหรีดจิ้งหรีด ทุกคนมีตะกัด
นี่เนาะ
หลายอยู่บ่
ก็บ่เก็บเนาะ
ไหลหนูก็ไม่เห็นตะกะแตน
มันก็เอเล่นำแน่น่ะสิเดี๋ยวนี้ คืออัน เจ้าปันเนาะ
มันกำลังขึ้นสวยๆอยู่นี่
ไม่น้อยเขา
ก็ได้ลุงแหวงไปเฮาเอาไปหั่นเพราะว่ามันอยู่นำกัน
บ่ของข่อยมันอยู่พอดีแล้วมันสาม
มันจะพอดี
สามในมันบ่ได้
เอ้ยบ้านนอกกินเขาพี่น้องเอ้ย
กินเขา
ข้ามเขาไหม
ข้ามเขาตา
พอดแล้ว
ไปติดตานะใครเนาะ
ข้ามเขา
ไอ้เนี่ยกูบ่ไหว
นี่เดี๋ยวไปโรงพยาบาลก่อน
กินข้าวกับไอ้ทอดตั๊กแตนนะจ้าบางทีข้ามเขาน้องข่อย ทอดตั๊กแตน ตำบักหุ่ง
หลายอย่าง
เดี๋ยวคอมเมนต์เต็มเลย
มาติดตากู
คอมเมนต์จังหลายๆได้ป่ะเนี่ย
หมดแล้ว
แซ่บๆน้ำกันนะจ้า กินจนข้ามเขาว่ากับว่าได้เลยจ้า
มาบ้านก็ต้องซ่อมรถให้พ่อครับ คือตายแล้ว มีเงินซ่อมบ่บุล่ะ ครับ ตัวยังเอามาเบิ่งดังแฮงโพด ชีวิตสร้างได้อยู่ซื่อดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮ็ดให้มันหยังก่อน มัน
อันนี้เฮ็ดให้มันเข้ากัน มันห่าง
คือว่าเฮ็ดให้มันน้อยลง
เออ เฮ็ดให้มันน้อยลงนั่นล่ะ มันห่างมันก็สิ เฮาเฮ็ดจั่งซี้มันก็สิได้เข้ากัน
มันสิแน่นกว่าเก่าติ
สูงต่ำ
มันดากเขาเอิ้นหยังอะ มันไม่อยู่ดาก ที่เขาใส่ข้างๆ ไหม
ใช่ไหม
แม่น
เออ ขอบมันเหรอเนาะ
ต้องเล็มบ่ เล็มบ่ให้เสมอกัน
เอาเบิ่งมันบ่เสมอกัน เฮาก็ตัดออก มันเสมอกัน
ตีเท่าไหร่แล้วกะตา
ตี 2
โอ้ ตี 2 มาถึงตี 1 นี่ตี 2 ใครสนใจได้นี่ครับ ใครสนใจ ยังเขาเอิ้นหยังกัน หวดติ
หวดมวย
มวยมวยครับ ขายจักบาทก่อนนี่
ขายนี่น้ำมันเฮาขาย50 บาท
ว่าถือติดแจกฟรีเนาะ
ของ ดาดิดของพี่ดิดวันนั้นขี่เรา ส่ง70แต่ว่าเราเฮ็ดเอา ถูใส่ตัว ผาแดงเฮ็ดถู
ถูใส่ดัก
เออ
บ่ได้เอาออกเลย
บ่เอาออกเลยหยิบใส่ได้ไหม เฮ็ดแล้วหน่วยหนึ่งลองเบิ่งหน่วยหนึ่งแล้ว
เป็นไง
ก็ดีอยู่เด้อ อันนี้ก็ดีเฮ็ดเบิดเลยสองอัน ผาแดงก็ซื้อมาแล้วตั้งดี มันจะมีเงินว่าสิเฮ็ดซื้อรถมันก็ได้
คือเสียอันใส่กระแตมันเลย
เออซื้อเสียห้องนี้กระแตใส่หนา
แถมกระแตบ่
แถม บ่แถม
เรียบร้อยครับผม หวดนึ่งข้าวเหนียวของพ่อ